มาต่อกันครับสำหรับทางด้านวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่ที่สองครับในค่ำคืนนี้นะครับผม บิ๊กแมตช์เลยนะครับเลสเตอร์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนแมนซิตี้เลสเตอร์ทีมอันดับสามครับแมนซิตี้ทีมอันดับหนึ่ง เตะที่ King Power นะครับผมเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับผมแมนซิตี้ต่อหนึ่งลูกลบห้า ต่อเยอะอีกแล้วนะครับผมผลงานการครับผมครับ แมนซิตี้แพ้เลสเตอร์ สองห้า นะครับผมเลสเตอร์แพ้แมนซิตี้ ศูนย์หนึ่ง นะครับแล้วก็แมนซิตี้ชนะเลสเตอร์ สามหนึ่ง นะครับผมแมนซิตี้ชนะเลสเตอร์ หนึ่งศูนย์ เลสเตอร์ชนะแมนซิตี้ สองหนึ่ง สถิติไม่ห่างกันนะครับเลสเตอร์ทำได้ดีในเกมล่าสุดด้วย ผลงานการพบผลงานห้านัดหลังสุดครับของทั้งสองทีมครับผม เลสเตอร์ครับกดแมนยูมา สามหนึ่ง นะครับใน เอฟ เอ ครับในบ้านชนะเชฟยู ห้าศูนย์ ครับในบ้านชนะไบรตัน สองหนึ่ง ครับเกมเยือนเสมอเบอร์ลี่ หนึ่งหนึ่ง เกมเยือนแล้วก็แพ้อาร์เซนอล หนึ่งสาม ในบ้านนะครับผม มาดูแมนซิตี้ครับผมทำทีมทำเงินเลยนะครับตอนนี้ฟอร์มร้อนแรงชนะเอเวอร์ตันมา สองศูนย์ เกมเยือนครับ ชนะกัตบาท สองศูนย์ นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสนามกลางชนะยูฟูแลม สามศูนย์ ชนะเซาท์แฮมป์ตัน ห้าสอง นะครับในบ้าน สิบเอ็ด ตัวจริงครับของทางด้านครับโรเจอร์วันนี้นะครับเล่นเช่นเคยครับ สามห้าสอง นะครับผล ทีมที่ใช้กองหลังเซนเตอร์สามตัวแล้ว กลับมาฟอร์มร้อนแรงมาก ผู้รักษาประตูครับแคสเปอร์ชไมเคิลครับโซยุนซูนครับผมจอห์นนี่อีแวนเวสลีย์โฟฟาน่าครับผมแนว ห้องเครื่องตรงกลางครับผมริคาโดเปเรล่าเฟนวินเฟรดเอดิดี้ยูรี่เทเลมองนะครับทีโมธีคาสตานโหตรงกลางนี่ไปโด่งดังกับทีมชาติเล่นดีนะครับ มีตัวที่ได้พักทีมชาติอย่างเจมส์มาดิสันครับแล้วก็มีอีเฮนาโชนะครับผมแล้วมีเจนวี่วาร์ดี้นะครับสองประสานในแดนหน้า เป๊ปกาเดียล่าครับก็เพิ่งกดเอเวอร์ตันมานะครับ สองศูนย์ ครับสวยๆเลยนะครับ เอฟ เอ ครับ วันนี้พวกเขาเล่น สี่สามสาม ครับแอเดอร์สันครับผู้รักษาประตูคายวอลเกอร์จอห์นสโตนรูเบนดิอาร์ชาวคอนซาโลนะครับ สี่แบ็คผู้ยิ่งใหญ่ของซิตี้นะครับผมเควินเดอบรอยคุมจังหวะตรงกลางครับผมโอโรโกนันเดสอิลคายกุโดกันลิยัสมาเรสครับ กาเบรียลเซซุสไลฮิมเซอร์ลิงครับสามคนนี้เล่นเป็นแนวรุกครับยืนค้ำ หนึ่งคนแล้วก็มีเป็นตัวประสานงานครับตัว forward นะครับซ้ายขวา วันนี้นะครับเลสเตอร์ก็เชื่อว่าผมเชื่อว่าเลสเตอร์จะไม่แพ้นะครับมีความรู้สึกส่วนตัวเลย นะครับบอลลอง จะกลับมายิ่งใหญ่ในหลังจากเกมฟุตบอลทีมชาตินะครับผมวันนี้เฮียก้าวมองต่างครับมองไปที่เลสเตอร์นะครับ อยู่แบบมีความหวังนะครับเชื่อไปครับจิ้งจอกสยามมายันเสมอครับ